รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีครับผมชัยนะครับจากเต็นท์ณัฎฐาออโต้นะครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Toyota นะครับ Yaris นะครับ 1.2e ปี 2016 สีแดงคันงามคันนี้เลยครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมกันเลยครับ
ข่าวดีค่ะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะทางร้านของเราได้รับการสนับสนุนแคมเปญดีๆจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะทำสัญญา 4 ปีนะคะ ผ่อนชำระดอกเบี้ยเพียงแค่ 3 ปีค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ 1.89% ค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรุ่น E นะครับออปชั่นดีๆอีกคันหนึ่งนะครับกระจังหน้านะครับสีบรอนซ์เงินนะครับแตกต่างจากตัว J ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับตัวนี้จะยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะยังไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆถ้าต้องการติดตั้งเนี่ยมูลค่ามันถูกมากๆเลยแค่ประมาณ 1-2,000 บาทเท่านั้นเองหรือใครอยากให้ผมฟรีนะครับเป็นอุปกรณ์ของแถมเนี่ยก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันครับล้อนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยจากโรงงานนะครับเป็นในส่วนของตัวยี่ห้อ Bridgestone นะครับรหัสยาง 185 60 R15 นะครับสภาพยางยังคงใช้งานได้อยู่แต่ว่าถ้าใครซีเรียสนะครับ ก็เปลี่ยนได้ก็น่าจะดีกว่านะครับไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างจะยังไม่มีมาให้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่บังโคลนหน้าด้านขวานะครับบริเวณด้านข้างนะครับ มือเปิดนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มีในส่วนของตัว Toyota Auto Alarm มาให้เป็นระบบป้องกันการขโมยนะครับจะมีเสียง alarm แจ้งเตือนกรณีที่เราถูกทุบกระจกนะครับ มาชมภายในกันเลยครับ แผงประตูนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับวัสดุตามที่เคยรีวิวไว้เลยครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าดีไซน์มาเนี่ยเหมือนเป็นการลงด้ายเย็บลงไปบนพื้นผิวที่เป็นหนังนะครับเวลามองดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสปอร์ตหรูหราเลยทีเดียวนะครับสภาพเบาะนะครับบอกได้เลยว่า ใสมากๆนะครับปราศจากร่องรอยการฉีกขาดนะครับความสะอาดเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับบริเวณน็อตประตูหน้านะครับ ไม่เคยถูกถอดแกะขยับขันไขใดๆนะครับสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าครับเดิมๆจากโรงงานจริงๆเลยน็อตประตูด้านหลังนะครับฝั่งขวานะครับเดิมๆนะครับแห้งๆนะครับไม่เคยพ่นซอกนะครับไม่เคยถูกถอดแกะขยับขันไขใดๆเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมในส่วนตัวโครงสร้างประตูกันนะครับ จุดอาร์คนะครับยังคงคมชัดสวยงามนะครับกลมดิกเรียงตัวกันแบบชัดเจนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาเรื่องการพลิกคว่ำหรือทำสีพ่นซอกมาอย่างแน่นอนนะครับสติกเกอร์นะครับยังคงอยู่ชัดนะครับ ไม่มีการแกะแปะทับแต่อย่างใดนะครับการันตีได้เลยว่าเดิมจริงๆนะครับถัดมานะครับในส่วนของตัวประตูหลังด้านขวานะครับแผงข้างยังคงสวยงามนะครับปราศจากร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเบาะหลังนะครับแทบไม่มีผู้โดยสารเคยนั่งเลยทีเดียวนะครับอยู่ในสภาพที่สดใหม่มากๆนะครับขึ้นโชว์รูมป้ายแดงเป็นแบบไหนสภาพเบาะหลังเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวบอดี้โครงสร้างนะครับประตูหลังขวานะครับจุดอาร์คชัดเจนนะครับเรียงตัวกลมดิกสวยงามนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ย perfect สุดๆนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปคันเจ้า Toyota Yaris ไปนะครับเป็นปี 2014 ตัว E สีดำนะครับคันนั้นเนี่ยมีลูกค้านะครับเป็นแฟนเพจของเราเนี่ยจับจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยนะครับจัดคันใหม่มาให้นะครับเป็นสีแดงนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับอายุน้อยกว่า 2 ปีนะครับในปี 2016 คันงามคันนี้มาให้เลยนะครับมาดูสีสันส่วนท้ายกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพดีๆใสๆแห้งๆเลยนะครับส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีมาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับโลโก้ขนาดใหญ่พร้อมกับตัวคิ้วที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นย่อยรุ่น E นะครับมีแปะบอกไว้ให้ชัดเจนนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับเว้าโค้งเข้ามุมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแล้วสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมบอดี้โครงสร้างด้านท้ายกันเลยนะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับฝาท้ายเนี่ยไม่เคยถูกถอดแกะขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งๆสนิทเลยนะฮะจุดอาร์คต่างๆนะครับยังคงสวยงามนะครับปราศจากการซ่อมแซมทำสีแต่อย่างใดนะครับบริเวณรางน้ำทั้งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเช่นกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ไปเนี่ย ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวส่วนท้ายนะครับจะมีส่วนของตัวแผ่นปิดสัมภาระมาให้ด้วยนะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรสิ่งของมีค่านะครับอยู่เนี่ยก็จะที่สามารถจะปลดบังไม่ให้แบบโจรหรือใครเนี่ยเห็นได้ว่าเรามีของมีค่าอยู่ในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์โน้ตบุ๊กต่างๆหรือกระเป๋าเอกสารอะไรที่มันมีมูลค่าที่สูงเนี่ยสามารถที่จะจัดเก็บส่วนภายได้เลยนะครับบริเวณสีสันนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับยังคงสวยงามนะครับอยู่ในสภาพที่เดิมมากๆนะครับปราศจากร่องรอยนะครับรอยขีดขูดต่างๆเนี่ยไม่มีเลยจริงๆนะผมกล้าท้าพิสูจน์เลยนะครับเพื่อนๆถ้าหารถอีโคคาร์นะครับสภาพดีๆนะครับราคาถูกๆผ่อนน้อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามาดูคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรับชมในส่วนของตัวประตูหลังซ้ายกันครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยครับรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยๆแผงประตูเนี่ยปราศจากร่องรอยจริงๆนะครับ ไม่มีแม้แต่รอยถลอกรอยขนแมวแต่นิดเดียวเลย สภาพเบาะนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะครับไม่เคยผ่านการนั่งมาเลยนะครับ สภาพอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวบอดี้โครงสร้างนะครับประตูหลังซ้ายนะครับจุดอาร์คต่างๆยังคงชัดเจนนะครับกลมดิกเรียงตัวสวยงามจากโรงงานนะครับรับประกันได้เลยไม่มีการพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับบริเวณน็อตประตูนะครับก็ยังไม่เคยถูกถอดแกะขยับคันไขแต่อย่างใดนะครับแผ่นเพจนะครับยังคงสวยงามชัดเจนนะครับถัดมาประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับอยู่ในสภาพที่ดีเช่นกันนะครับปราศจากร่องรอยการขีดขูดใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพคอนโซลนะครับออกแบบมาเป็นลักษณะ soft touch แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เหมือนแบบเดินได้หลอกมานะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับเบาะผู้โดยสารนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายอยู่ในสภาพที่ดีนะครับปราศจากร่องรอยนะครับไม่มีการกดทับหรือยับเยินแต่อย่างใดนะครับ บอดี้โครงสร้างนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับจุดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะครับคมชัดนะครับไม่เคยถูกพ่นซอกมาแต่อย่างใดนะครับสรุปนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างบอดี้นะครับ เดิมนะครับไม่เคยโดนไม่เคยถูกถอดแกะมาทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ย เนื้อหาดีมากๆนะครับมือเดียวออกห้างวิ่งน้อยสภาพเนี่ยใสๆแห้งๆเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าห้องเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยแห้งๆจริงๆนะ ในส่วนของตัวซีลยางเนี่ยปราศจากร่องรอยของน้ำมันรั่วซึมนะครับ ยังคงใช้งานได้ดีอยู่จุด mark ต่างๆเนี่ยจากโรงงานเนี่ยยังคงครบถ้วนนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับไม่เคยถูกถอดแกะขยับคันไขใดๆนะครับ กระโปรงหน้าเนี่ยยังไม่เคยถูกซ่อมแซมทำสีแต่อย่างน้อยนะครับ รูกลมๆนะครับคมดิกนะครับสติกเกอร์เนี่ยยังคงอยู่ครบนะครับ บริเวณหัวโช้คนะครับฝั่งซ้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว L เนี่ยยังคงชัดเจนนะครับชัดลึกนะครับบริเวณคานหน้าก็เช่นกันนะครับ ไม่เคยถูกซ่อมแซมทำสีแม้แต่อย่างน้อยนะครับ บริเวณคานหน้าฝั่งขวานะครับรูกลมๆนะครับสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับป้ายมอก.อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันภายในห้องโดยสารนะครับบอกได้เลยว่าผมสูง 182 นะครับน้ำหนัก 68 นะครับสรีระสูงๆแบบผมนะครับบอกได้เลยว่าใช้งานได้สบายนะครับพื้นที่เนี่ยทำมารองรับอยู่ที่ประมาณ 185 นะครับเฮดรูมเนี่ยยังเหลือพอประมาณนะครับ1กำปั้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับวัสดุดีไซน์เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นการเดินด้ายเนี่ยมาแบบให้ดูแบบหรูหรามากๆเลยนะครับมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับสัญลักษณ์โลโก้นะครับโตโยต้า ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับถุงลมเป็นแบบ SRS นะครับจุดระเบิด2ลูกนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า mileage เนี่ยน้อยมากๆนะเปิดให้ชมกันเลยนะครับ 29,993 กิโลเท่านั้นเองนะครับวิทยุนะครับในส่วนของตัวเครื่องเล่น CD MP3 นะครับรองรับ AUX นะครับ แล้วก็ USB นะครับตัวเนี้ยก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั่วๆไปนะครับสังเกตได้ว่าใหม่ไม่ใหม่เนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่เคยถูกถอดแกะออกไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับความสะดวกสบายนะครับกรณีสำหรับเครื่องเล่นที่มี USB นะครับเราแค่เพียงเชื่อมต่อนะครับกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะครับอย่างเช่น iPhone เนี่ยมันสามารถจะส่งในส่วนของตัวสัญญาณเสียงเนี่ยเข้ามานะครับเพื่อรับฟังได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายครบครันเลยทีเดียวนะครับเลื่อนลงมานะครับในส่วนของตัวระบบปรับอากาศเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Air Manual นะครับสติกเกอร์เนี่ยยังไม่เคยถูกถอดแกะเลยนะครับผมเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่กล้าจะไปสัมผัสเขาเลยนะครับกลัวน้องเขาจะหลุดออกไปนะครับมันบ่งชี้ได้เลยว่าคันเนี่ยคือเดิมจริงๆใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับระบบปรับอากาศจะเป็นแบบ manual อยู่นะครับถัดมาด้านล่างเนี่ยในส่วนของตัวช่องการเปิดรับลมอากาศด้านหน้านะครับมีเอาไว้นะครับเพื่อรองรับในส่วนของการปรับสมดุลอากาศระหว่างภายนอกกับภายในนะครับรองรับในส่วนของตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับการชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบเกียร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับดอกกุญแจเนี่ยจิ้มลงไปนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับในการจอดเข้าเกียร์ N ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองขับกันเลยดีกว่าครับ ไปทดลองขับกันเลยดีกว่าครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ารถใหม่น้อยๆแบบนี้เนี่ยในส่วนของการใช้งานเนี่ย จะเหมือนป้ายแดงไหมนะครับ ก่อนอื่นก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเข้าเกียร์นะครับ ความรู้สึกผมรู้ไหมครับมันเหมือนวันที่ผม เราไปโชว์รูมป้ายแดงอะเราไปขอรถ ทดลองขับเพื่อมา test เรื่องของสมรรถนะเนี่ยคือ feel มันเป็น feel นั้นนะครับความสะอาดความเนี้ยบกลิ่น ของความใหม่อ่ะมันยังคงอยู่อ่ะ ช่วงล่างบอกได้เลยว่าหนึบหนึบหนึบ ไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งมาขนาดนี้ 29,000 วิ่งแค่เนี้ย ช่วงล่างมันดีมากๆแล้ว feeling การสัมผัสคือทุกอย่างคือมันดีไปหมดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เฉลี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 18 กิโลลิตรนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าประมาณ 14-15 โลลิตรเนี่ยถือว่า perfect แล้วนะครับ กับเครื่องยนต์เนี่ย 1,200 ซีซีนะครับ 86 แรงม้านะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงนะครับ พวงมาลัยระบบบังคับเลี้ยวดีนะครับ เดิมๆเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ อัตราการเร่งก็มาตรฐานทั่วไปสำหรับรถอีโคคาร์นะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับแถวแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก็ตามที่แผนที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ลูกค้าเข้าประตู4นะครับ ตรงเข้ามาสุดทางนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมลงไปสรุปราคานะครับ ให้ฟังกันด้านล่างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota นะครับ Yaris ปี 2016 นะครับ ตัว E สีแดงเดิมจากโรงงานคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาขายนะครับเอาไว้อยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ อย่างที่ดูกันเลยนะครับ ไมล์น้อย 29,993 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่าคนไหนได้ไปนะครับ ไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ rate อัตราการผ่อนเนี่ยเงินเดือนแค่ประมาณ 12,000 บาทก็ซื้อได้ ซื้อคนเดียวก็ได้ไม่ต้องค้ำก็ได้ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโปรดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายเรื่องของการทำไฟแนนซ์นะครับ ในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเรามีรองรับให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย 1.89 ผ่อนเริ่มต้น 0%ปีแรก ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถ้ายังไงนะครับแคมเปญดีๆแบบนี้ถ้าสนใจอยู่อย่ารีรอนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.